สวัสดีครับ น็อคยกแรก ครับมื้อนี้น็อคยกแรกนะครับสิพามาเรียนรู้ภาษาอีสานนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลา มาฟังคำแรกกันเลยคำแรกก็คือ no no แปลว่าปูดบวมคำที่สองนะครับ spot spot แปลว่า ใจใหญ่ ใจใหญ่ครับ ใจป้ำ คาว เหม็น ขิว วี พัดให้เย็น อาย อาย แปลว่าเขินครับ look ลุก แปลว่า ยืนขึ้น บาย สัมผัส ซุนคิง เมน ที่เผาศพ แรด ล้าน สลิดละลิกละลีเซเว่นร้านสะดวกซื้อ
พระเจ้าจอร์จ
เป็นจังไดครับคำอีสานในมื้อนี้ก็หวังว่าพอสิได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่องเฮาไปนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ ความรู้คู่ปัญญา แชมป์